คลิปนี้จะทำให้คุณสามารถอัปโหลดสื่อการเรียนการสอนบน YouTube ได้ง่ายๆ เพียงเริ่มจากการสร้าง Channel YouTube ของตัวเอง แต่ก่อนอื่นคุณต้องมี Gmail เป็นของตัวเอง และเมื่อมี Gmail แล้ว ก็ทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ เข้า Google และพิมพ์ในช่องค้นหาว่า YouTube กดเข้าไปที่คำว่า YouTube ให้ทำการกดที่ปุ่มลงชื่อเข้าใช้ จะมีหน้าต่าง Google เลือกบัญชีแสดงขึ้นมา สามารถคลิกที่ชื่อบัญชีที่ปรากฏ หรือคลิกใช้บัญชีอื่น ให้ทำการใส่รหัสผ่าน Gmail ของตัวเอง แล้วคลิกที่ปุ่มถัดไป หน้าต่างของ YouTube จะแสดงขึ้นมา ให้คลิกที่รูปโปรไฟล์ด้านบนขวามือ คลิกสร้างช่อง จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมา ให้ใส่ชื่อช่องที่ต้องการ และคลิกปุ่มสร้างช่อง การอัปโหลดวิดีโอบน YouTube Channel สามารถคลิกที่ปุ่มอัปโหลดวิดีโอ และเลือกไฟล์วิดีโอที่ต้องการอัปโหลดบน Channel แล้วคลิก Open เมื่ออัปโหลดวิดีโอเสร็จเรียบร้อย คุณสามารถเลือกกำหนดการเงื่อนไขต่างๆ ได้ แล้วคลิกที่ปุ่มถัดไป เมื่อทำเสร็จแล้ว จากนั้นกดเผยแพร่ หน้าต่างของวิดีโอที่จะเผยแพร่จะแสดงขึ้นมา สามารถคลิกคัดลอกลิงก์วิดีโอเพื่อนำไปเผยแพร่ได้ เมื่ออัปโหลดวิดีโอเสร็จแล้ว จะเห็นวิดีโอของคุณอยู่ในเนื้อหาของช่อง หากต้องการเพิ่มไฟล์วิดีโออีก ให้คลิกที่ปุ่มสร้างและอัปโหลดวิดีโอ แล้วทำตามขั้นตอนเหมือนเดิม การดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอจาก YouTube ด้วยโปรแกรม Viddy YouTube Downloader ให้ทำการดาวน์โหลดและติดตั้งขั้นตอนแรก เข้า Google และพิมพ์ค้นหาว่า viddy.net จากนั้นให้คลิก Thank you for downloading Viddy หน้าต่างของเว็บไซต์จะแสดงขึ้นมาให้คลิกเลือกที่ Click here to initiate the download เพื่อทำการดาวน์โหลด เมื่อการดาวน์โหลดเสร็จสิ้น จะปรากฏไฟล์ที่ดาวน์โหลดขึ้นมา คลิกที่ชื่อไฟล์เพื่อทำการติดตั้งโปรแกรม คลิกที่ปุ่ม Run เพื่อดำเนินการติดตั้ง ต่อไป คลิกที่ปุ่ม Next จากนั้นให้คลิกปุ่ม I accept the agreement แล้วคลิก Next เมื่อการติดตั้งโปรแกรมเสร็จสิ้น จะมีปุ่มให้คลิก Finish หลังจากนั้นเข้าโปรแกรม Viddy YouTube Downloader ได้เลย เปิดวิดีโอจาก YouTube ที่คุณสนใจ ทำการคัดลอก URL ของวิดีโอ และนำมาวางในช่องค้นหาของโปรแกรมได้เลย จะมีคลิปวิดีโอจาก YouTube ที่ต้องการปรากฏขึ้น จากนั้นคลิกดาวน์โหลด MP4 ได้เลย คลิกที่ My Video File เพื่อไปยังที่จัดเก็บไฟล์วิดีโอ เพียงแค่นี้เราก็ได้วิดีโอจาก YouTube แล้ว การปิดโฆษณาบน YouTube ด้วย AdBlock for YouTube ก่อนอื่นทำการดาวน์โหลด AdBlock for YouTube ก่อนเลย เข้า Google พิมพ์คำว่า AdBlock for YouTube ในช่องค้นหา แล้วคลิกเลือกที่ AdBlock for YouTube หน้าต่างของเว็บไซต์จะแสดงขึ้นมา คลิกเลือกที่เพิ่มใน Chrome จะมีหน้าต่างเล็กๆ เด้งขึ้นมา ให้คลิกเพิ่มส่วนขยาย หน้าต่างของ YouTube จะแสดงขึ้นมา ให้คลิกไอคอนรูปจิ๊กซอว์ด้านบน เพื่อดูส่วนขยายที่ติดตั้งไว้ และคลิกที่รูปหมุด เพื่อตึงให้แสดงไอคอนนี้บนแท็บบาร์ เพียงเท่านี้ โฆษณาก็จะไม่ปรากฏบน YouTube ของคุณแล้ว จากนี้การเรียนออนไลน์ผ่านช่องทาง YouTube ใครๆ ก็ทำได้